ความเดิมตอนที่แล้วยาลีเนียนั้นได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าเธอกำลังดูอนาคตของอาเธอร์ตลอดแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยอายุขัยของเธอซึ่งอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับอาเธอร์จึงได้พูดขึ้นมาว่าท่านกำลังดูอนาคตของผมอย่างนั้นเหรอครับทำไมล่ะแต่ทันใดนั้นเองซิลวี่ก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างล่ะครับหลังจากที่เธอได้ดมกลิ่นแล้วเธอจึงได้หันไปขู่ย่าลีเนียทันทีย่าลีเนียที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาล่ะครับว่าดูเหมือนว่าสัตว์คู่สัญญาของเธอกำลังระแวงฉันตามเธอสินะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับย่าลีเนียไปละครับว่าก็เพราะว่าผมกับซิลวี่แชร์ความรู้สึกกันนะครับแต่ว่าอาเธอร์ก็ได้บอกกับซิลวี่ไปละครับว่าขอบใจมากนะซิลแต่ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องนี้ไปหรอกย่าลีเนียที่เห็นเช่นนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์มาต่อละครับว่าอันที่จริงฉันมองเห็นภาพอนาคตของพวกเธอตั้งแต่ก่อนที่พวกเธอจะได้เจอกันครั้งแรกแล้วก่อนที่พวกผมจะเจอกันอย่างนั้นเหรอครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยอย่างนั้นเหรอย่าลีเนียที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่ากรณีที่เห็นภาพหลายๆภาพเกี่ยวกับบุคคลที่พิเศษแบบนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยล่ะอาเธอร์ส่วนทวีปดีคาเทนนั้นจะได้ต้อนรับการขึ้นศักราชใหม่และโลกก็กำลังจะเปลี่ยนไปโดยมีเธอนั้นเป็นศูนย์กลางเสมออาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับจึงได้ถามย่าลีเนียไปว่าศักราชใหม่ผมเป็นศูนย์กลางเหรอหมายความว่ายังไงกันครับเนี่ยเฮ้ยถ้าจะให้ฉันอธิบายมันก็ซับซ้อนแล้วนะแต่ถ้าฉันบอกข้อมูลกับเธอมากเกินไปมันก็อาจจะส่งผลกับสมองของเธอก็ได้แต่ถ้าฉันไม่บอกข้อมูลที่ดีเพียงพอให้กับเธอที่ฉันได้มองดูอนาคตของเธอมันก็ไร้ความหมายอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับย่าลีเนียไปแล้วครับว่าท่านใช้อายุขัยเพื่อดูอนาคตของผมเลยนะครับจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันสูญเปล่าไปได้ยังไงท่านกำลังหาอะไรบางอย่างที่ผมสามารถทำได้อยู่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นท่านปู่วิเลียนก็รู้เรื่องนี้ด้วยสินะครับย่าลีเนียที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่า <laughs> วิเลียนจะไปรู้อะไรล่ะและฉันก็ใช้ชีวิตมามากเกินพอแล้วถ้าอายุขัยที่เหลือของฉันจะสามารถเปลี่ยนอนาคตได้มันก็เพียงพอแล้วล่ะแต่ก็เพราะว่าฉันดูอนาคตของเธอมากเกินไปเลยทำให้มีศัตรูที่น่าปวดหัวมารบกวนฉันดังนั้นฉันถึงมาซ่อนตัวอยู่ในที่กันดารแบบนี้ยังไงเล่าอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ถามยาลีเนียไปแล้วครับว่าถ้าอย่างนั้นที่ท่านมาอยู่ที่นี่ก็เพราะผมแล้วตัวผมในอนาคตเลือกทางเดินที่ถูกต้องหรือเปล่าล่ะครับย่าลีเนียที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าในอนาคตเธอจะได้พบกับความยากลำบากมากมายไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนความจริงนั้นมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปและทางที่เธอจะต้องเดินนั้นจะมีศัตรูและอุปสรรคมากมายรอเธออยู่คำแนะนำที่ฉันสามารถให้กับเธอที่จะได้พบอันตรายมากมายในภายภาคหน้าคือการสร้างเป้าหมายสุดท้ายที่จะไม่ทำให้จิตใจของเธอสั่นคลอนไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามเธอได้ปรารถนาอะไรในชีวิตนี้เพราะการกำหนดสิ่งนั้นไว้มันจะกลายเป็นเส้นทางในอนาคตของเธอและจำสองสิ่งนี้เอาไว้ให้ดีล่ะข้อแรกคนเราก็เลือกทำอะไรที่ไม่ดีด้วยเหตุผลที่ถูกต้องดังนั้นจะตัดสินใจจากคนภายนอกเพียงอย่างเดียวไม่ได้และข้อที่2ในบางครั้งศัตรูที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ผู้ที่แสดงอำนาจในฐานะกษัตริย์แต่อาจจะเป็นพลทหารที่ไม่มีอะไรจะเสียก็ได้ฉันบอกอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วขอโทษด้วยล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่า แล้วถ้าผมเลือกเส้นทางผิดล่ะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นย่าลีเนียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เดินมาจับที่ไหล่ของอาเธอร์เอาไว้แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าการเลือกเส้นทางที่ถูกต้องมันไม่สามารถบอกได้ว่าเส้นทางนั้นมันจะเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดหรือเปล่าเอาล่ะเราคุยกันมาจนฟ้ามืดแล้วพรุ่งนี้เธอกับเทสเซียต้องออกเดินทางกันแล้วด้วยไปพักผ่อนเถอะและภาพก็ได้ตัดมาที่พวกเจ้าลูคัสล่ะครับซึ่งตอนนี้เจ้าลูคัสเองก็ได้ยาที่ชายสวมหน้ากากให้มาแล้วเขาจึงได้ถามเจ้าชาญไปว่านี่เป็นของแบบเดียวกับที่บอสของพวกแกเอามาให้จมูกตอนมาโค้ดใช่ไหมชาญที่ได้ยินลูคัสถามมาแบบนั้นก็ได้บอกไปแล้วครับว่าใช่แล้วล่ะมันคือยาแบบเดียวกันกับที่มาโค้ดกินถึงแม้ว่าร่างกายของหมอนั่นจะรับมือกับยานี้ไม่ไหวก็ตามแต่ว่าเจ้าลูคัสก็ยังได้แย่ชาญมาละครับว่าเอาแล้วทำไมนายถึงไม่เคยกินยานี้ล่ะโอ้เดี๋ยวนะหรือว่าแม้แต่นายก็ไม่เคยถูกเลือกให้เป็นคนที่ใช้มัน <laughs> พวกนายทุกคนไม่ถูกเลือกเลยอย่างนั้นเหรอช่างเป็นพวกที่ทำให้ชนชั้นสูงขายหน้าเก่งกันซะจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> แต่พอเจ้าลูคัสได้พูดเสร็จแล้วเจ้าลูคัสก็ได้คิดแล้วครับว่าแกนมานาของเจ้าพวกนี้คงจะอ่อนแอกว่าเราเพราะงั้นทันทีที่ดื่มยานี้เข้าไปร่างกายก็จะรับไม่ไหวและก็ตายไปในที่สุดแต่ทันใดนั้นเองเจ้าชานก็ได้พูดออกมาอย่างหงุดหงิดแล้วครับว่าคิดว่าพวกเราดีใจที่ได้มาจับตาดูนายอย่างนั้นเหรอพรุ่งนี้พวกเรายังต้องมีงานที่จะต้องทำกันอยู่อีกเยอะเลยนะเพราะตอนนี้พวกเราได้รับคำเตือนจากผู้ส่งข่าวว่าคณะกรมการวินัยกำลังเด็ดขาดขึ้นเรื่อยๆแล้วพวกเราเลยต้องรีบเคลื่อนไหวเดี๋ยวนี้เจ้าลูคัสที่ได้ยินว่าชานกำลังเร่งตัวเองอยู่ก็ได้ใช้เวทไฟเพื่อหวังโจมตีเจ้าชานล่ะครับแต่ว่าเจ้าชานนั้นก็ได้นั่งลงทันเสียก่อนแล้วเจ้าลูคัสก็ได้พูดกับเจ้าชานไปว่าผู้ส่งสารไร้ประโยชน์อย่างแกจะพูดด้วยท่าทางโอหังแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่กันและในระหว่างที่พวกแกกำลังจับตาดูฉันหัวหน้าของแกก็เริ่มดำเนินตามแผนไปแล้วและพอลูคัสได้พูดจบแล้วเขาก็ได้เปิดฝาขวดยาดื่มเข้าไปทันทีเลยล่ะครับและทันใดนั้นเองเจ้าลูคัสก็รู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างได้เข้ามาในตัวของเขามันรุนแรงถึงขั้นเจ้าลูคัสถึงกับล้มทรุดลงไปนั่งกองกับพื้นเลยทีเดียวเจ้าชานที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ยิ้มออกมาทันทีเลยล่ะครับพร้อมกับได้พูดไปว่า <laughs> สมน้ำหน้าโว้ยดูสิแม้แต่คนที่คุยโวอย่างหมอนั่นยังสภาพเดียวกับไอ้หมูตอนเลยพาพวกเรามาตั้งไกลเพื่อให้มาดูเรื่องขายหน้าแบบนี้เนี่ยนะศรัทธาในครอบครัวของตัวเองมากจนเห่าหอนเหมือนกับหมาแบบนี้เลยเหรอสมกับเป็นเผ่าพันธุ์ผสมจริงๆถ้าอยากจะตายนะก็รีบๆตายไปหน่อยสิอย่าทำให้พวกเราเสียเวลาเลย <laughs> แต่ในระหว่างที่เจ้าชาญได้พูดอยู่นั้นเขาก็ได้เอาเท้าไปยีที่หัวของเจ้าลูคัสด้วยล่ะครับและทันใดนั้นเองเจ้าลูคัสก็ได้จับไปที่ขาของเจ้าชาญด้วยพลังเวทไฟที่มหาศาลแล้วก็ได้เหวี่ยงเจ้าชาญไปใส่ต้นไม้ทันทีพร้อมกับได้คิดย้อนกลับไปตอนที่โดนพี่ชายไบรอนต่อว่าอยู่ที่โรงเรียนล่ะครับฉันได้ยินมาว่านายทะเลาะกับคนอื่นที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอนายคิดว่าตัวเองเก่งพอจนเอาเวลาไปทิ้งกับเรื่องโง่ๆพวกนั้นได้แล้วเหรอนายจะหวังพึ่งพ่อแม่ให้เสียทองเป็นพันๆเหรียญเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วมาใช้ชีวิตที่น่าสมเพชแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่นายเคยคิดบ้างไหมว่าจะพยายามด้วยตนเองบ้างนะและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันล่ะครับพอเจ้าลูคัสได้นึกถึงคำพูดของพี่ชายแล้วก็ได้หัวเราะออกมาทันทีเลยล่ะครับ <laughs> <laughs> มันจึงทำให้เจ้าจูโน่ที่เห็นเช่นนั้นก็กลัวเป็นอย่างมากเขาจึงได้วิ่งหนีออกไปทันทีแต่ว่าเจ้าลูคัสก็ได้ใช้เวทไฟโจมตีเข้าไปเต็มๆจนเจ้าจูโน่นั้นโดนจัดการไปด้วยการโจมตีแค่ครั้งเดียวส่วนนักเรียนหญิงที่มาด้วยที่เห็นเช่นนั้นก็กำลังจะรีบวิ่งเข้าไปช่วยจูโน่ก่อนล่ะครับแต่ว่าเจ้าชานก็ได้จับมือของเธอเอาไว้แล้วก็ได้บอกกับเธอไปว่าเธอจะไปไหนนะเธอต้องรักษาฉันก่อนสิปล่อยมือของฉันนะนายไม่เห็นหรือยังไงว่าจูโน่กำลังโดนไฟคลอกอยู่นะและพอนักเรียนหญิงคนนี้ได้สะบัดมือของเจ้าชานออกไปแล้วเธอก็ได้รีบวิ่งไปดูเจ้าจูโน่ทันทีแต่พอได้มาถึงที่ร่างของเจ้าจูโน่มันก็สายเกินไปแล้วล่ะครับซึ่งเธอที่เห็นเช่นนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากจึงได้หันมาพร้อมกับได้ปลดปล่อยพลังเวทที่จะโจมตีลูคัสทันทีแล้วก็ได้ตะโกนบอกกับเจ้าลูคัสไปว่าไอ้ปีศาจแกฆ่าจูโน่แกอย่าอยู่เลย พอเธอได้พูดจบแล้วเธอก็ได้ใช้เวทน้ำโจมตีใส่เจ้าลูคัสทันทีเลยล่ะครับแต่ว่าเวทน้ำเบาๆแบบนั้นมันก็ไม่ได้ระคายเคืองผิวของเจ้าลูคัสเลยและเพียงแค่พริบตาเดียวเจ้าลูคัสก็ได้กระโดดเข้าไปจับที่คอของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ได้ทุ่มลงไปที่พื้นอย่างแรงพร้อมกับได้พูดกับเธอไปว่าฉันจะบอกอะไรให้ฟังเพราะคิดว่าเธออาจจะลืมดูนะว่ายาที่ฉันกินเข้าไปมันออกฤทธิ์ดีต่อฉันมากเลยล่ะมากกว่าเจ้าหมูตอนนั่นซะอีกซึ่งนักเรียนหญิงคนนี้ก็ได้แต่ร้องอ้อนวอนขอชีวิตล่ะครับแต่มันก็ไม่เป็นผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะเจ้าลูคัสนั้นได้จบชีวิตของเธอลงอย่างเลือดเย็นพร้อมกับได้เดินเข้าไปหาเจ้าชาญทันทีแล้วก็ได้บอกกับเจ้าชาญไปว่านี่แกลองเรียกฉันว่าเผ่าผสมอย่าอวดดีแบบเมื่อกี้อีกทีสิ <laughs> พร้อมกับได้จัดการเจ้าชาญไปอีกหนึ่งคนละครับและภาพก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านของย่าลีเนียอีกครั้งซึ่งวันนี้ย่าลีเนียเองก็ได้เลี้ยงปาร์ตี้ผักชุดใหญ่เจ้าซีวีที่เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่นอนเซ็งพร้อมกับได้คิดว่าอะไรกันเลยเนี่ยมีแต่ผักผักผักไม่เห็นจะน่าอร่อยเลยและซึ่งอารมณ์ของทุกคนก็ไม่ต่างกันละครับย่าลีเนียที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับทุกคนไปละครับว่าดูเหมือนว่าฉันจะใส่ผสมยานอนหลับลงไปในชาสมุนไพรเมื่อคืนเยอะเกินไปหน่อยและพอฉันได้เห็นทุกคนหลับไปกันแล้วฉันก็ตกใจมากเลยล่ะพ่อของเทเซียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับย่าลีเนียไปแล้วครับว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกครับผมรู้สึกสดชื่นพอได้นอนเต็มอิ่มมากกว่าปู่วิเลียนที่ได้ยินลูกชายพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกไปแล้วครับว่านายสดชื่นมันก็ดีแล้วล่ะแต่ส่วนฉันยังมีเรื่องสำคัญที่จะต้องไปจัดการอีกย่าลีเนียที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามปู่วิเลียนไปแล้วครับว่าเรื่องสำคัญที่ว่ามาเนี่ยหมายถึงเรื่องปราสาทที่อันดูอินกับเมอร์เลียวตั้งใจสร้างกันขึ้นมาหลายปีแต่เทเซียหลานที่รักของฉันกลับพังมันอย่างนั้นเหรอปู่วิเลียนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เอาผักที่กำลังกินอยู่อุดปากย่าลีเนียทันทีเลยล่ะครับพร้อมกับได้บอกเธอไปว่าเอาผักพวกนี้มันอร่อยจริงๆนะเธอก็ลองกินดูหน่อยสิแต่ในขณะเดียวกันย่าลีเนียก็ได้เอาตลับอะไรบางอย่างออกมาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ได้ยื่นให้กับเทเซียพร้อมกับได้บอกไปว่าท่านปู่ของเธอกับอาเธอร์ขอสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยคุ้มครองเจตจำนงแห่งอสูรกายของเธอเอาไว้นะและด้วยเจ้าสิ่งนี้มันก็อาจจะช่วยเธอได้เทเซียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เปิดมันออกดูละครับแล้วมันก็เป็นกำไลข้อมือนั่นเองซึ่งเทเซียที่เห็นเช่นนั้นแล้วก็ชอบเป็นอย่างมากส่วนอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันละครับเขาจึงได้พูดออกมาว่า ผมเพิ่งขอสิ่งประดิษฐ์คุ้มกันไปเมื่อคืนนี้เองทำไมถึงหาได้เร็วนักล่ะครับเทสเซียและพ่อแม่ของเธอที่ได้ยินเช่นนั้นก็ต่างงละครับว่าอาเธอร์พูดถึงอะไรกันแน่เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าอาเธอร์ไม่ได้โดนยานอนหลับด้วยนั่นเองอาเธอร์เห็นเช่นนั้นก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้วครับว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับผมตกใจในเรื่องแบบนี้มันคงจะแปลกอย่างนั้นสินะส่วนทางพ่อของเทสเซียที่เห็นว่าย่าลีเนียได้มอบของขวัญอันล้ำค่าให้แก่ลูกสาวของเขาก็ได้บอกกับย่าลีเนียไปแล้วครับว่าขอบคุณนะครับที่คอยดูเทสเซียเป็นอย่างดีมาโดยตลอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณอะไรกันเล่ายิ่งไปกว่านั้นก่อนที่พวกเด็กๆจะกลับไปเราก็มาสนุกกับช่วงเวลาที่เหลือกันเถอะและมันจึงทำให้ค่ำคืนนี้ครอบครัวของเทสเซียก็อยู่กันพร้อมหน้าละครับและพอได้ปาร์ตี้กันเสร็จแล้วย่าลีเนียก็ได้พาอาเธอร์กับเทสเซียมาที่ประตูลับละครับพร้อมกับได้บอกทั้งสองคนไปว่าถ้าเข้าไปในนี้ก็จะสามารถไปที่ไซรัสได้เลยนะอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ถามย่าลีเนียไปแล้วครับว่าประตูเคลื่อนย้ายเป็นซากอารยธรรมโบราณที่ได้รับการควบคุมจากอาณาจักรจึงห้ามไม่ให้ใครครอบครองเป็นการส่วนตัวไม่ใช่เหรอครับย่าลีเนียที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ออกมาทันทีเลยล่ะครับและแล้วมันก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องบอกลากันอีกครั้งพ่อกับแม่ของเทสเซียก็ได้เข้ามากอดลูกสาวของเขาเอาไว้แล้วก็ได้บอกไปว่าระวังตัวด้วยนะลูกรักส่วนท่านปู่วิเลียนนั้นก็ได้บอกกับเทสเซียไปเหมือนกันล่ะครับว่าก่อนเปิดเรียนก็แวะไปที่ห้องผู้อำนวยการกูสกายด้วยนะฝากบอกยายแก่นั่นให้ติดต่อกลับมาหาปู่ด้วยล่ะเทสเซียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้รับปากปู่ไปละครับแล้วก็ได้กระโดดเข้าไปกอดย่าลีเนียแล้วก็ได้บอกไปว่าขอบคุณที่เชิญพวกเรามาที่นี่นะคะย่าลีเนียหนูอยากจะอยู่ที่นี่ให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยแต่ก็เสียดายจังเลยค่ะที่หนูจะต้องไปแล้วย่าคนนี้ก็เสียดายมากเหมือนกันหลานรักเพราะทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันกับพวกเธอมันช่างเป็นเวลาที่มีความสุขมากๆเลยล่ะซึ่งอาเธอร์ที่รู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับอายุไขและเวลาที่เหลือของย่าลีเนียแล้วก็ได้ทำหน้าเศร้าออกมาละครับซิวี่ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าโอเคใช่ไหมอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับซิวี่ไปแล้วครับว่าฉันไม่เป็นอะไรหรอกซิลและพอทั้งสองคนได้ล่ำลากันเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปในวาร์ปกันทันทีแต่พออาเธอร์กับเทสเซียได้ออกมาที่หน้าวาร์ปของโรงเรียนแล้วเทสเซียก็ต้องแปลกใจมากละครับที่ไม่มีใครเฝ้าหน้าประตูนี้เลยอาเธอร์ที่ได้ยินเทสเซียพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเทสเซียไปแล้วครับว่าคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในงานช่วงปรากฏการณ์ออโรรากันหมดแหละเพราะช่วงนี้ก็ทำมาค้าขายอะไรไม่ได้ด้วยนี่หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะคนงานไม่เพียงพอก็ได้และงานเทศกาลออโรราที่อาเธอร์พูดถึงนั้นมันก็คือท้องฟ้าที่มีแสงวิบวับราวกับสายรุ้งที่อยู่เต็มท้องฟ้านั่นเองซึ่งพอเทสเซียได้เห็นมันแล้วก็ได้พูดออกมาแล้วครับว่าว้าวถึงฉันจะเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วก็เถอะแต่ฉันก็คิดว่าออโรราของโรงเรียนไซรัสมันสวยมากเลยล่ะและภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของอาเธอร์อีกครั้งละครับพอพวกเขาได้มาถึงกันแล้วซิวี่ก็ได้เข้าไปตะกายที่หน้าประตูเพื่อให้คนเปิดทันทีแต่พอมีคนเปิดประตูออกมาแล้วอาเธอร์ก็ต้องตกใจละครับเพราะว่าคนที่มาเปิดประตูนั้นก็คือจัสมินนั่นเองส่วนทางด้านของจัสมินที่เห็นอาเธอร์แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะอาเธอร์เข้ามากันสิทุกคนกำลังรอนายอยู่พอดีเลยล่ะและพอทุกคนรู้ว่าอาเธอร์ได้เดินทางมาถึงแล้วก็ออกมาต้อนรับกันอย่างอบอุ่นละครับแต่พวกทีมเขาคู่กลุ่มนี้พอไม่ได้รับภารกิจอะไรแล้วก็เหมือนเป็นพวกที่ไม่ได้เรื่องกลุ่มหนึ่งที่เล่นกันเหมือนเป็นเด็กละครับแต่ทันใดนั่นเองแองเจล่าก็ได้เข้ามากระโดดกอดอาเธอร์เหมือนเดิมละครับแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า อาเธอร์ช่วงที่ไม่ได้เจอกับนายนายน่ารักขึ้นเยอะเลยอ่ะแต่พอเทสเซียได้เห็นว่าหน้าของอาเธอร์ตอนนี้กำลังซุกอยู่ที่หน้าอกของแองเจล่าก็หน้าแดงออกมาจนพูดอะไรออกมาไม่ถูกเลยล่ะครับแต่พอแองเจล่าได้เห็นเทสเซียแล้วก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายทันทีแล้วก็ได้พูดกับเทสเซียไปว่าหวัดดีจ้าดีใจที่ได้เจอกันนะเจ้าหญิงเอลผู้น่ารักแต่ทันใดนั้นเองเรโน่ก็ได้เดินออกมาบอกกับทุกคนไปแล้วครับว่าเอาล่ะเอาล่ะทุกคนก็ไปทักทายกันข้างในต่อดีกว่าใช่แล้วพี่ชายไม่ได้เจอกันนานเลยนะแต่คราวนี้กลับมาสภาพดีกว่าคราวก่อนพอยังชั่วหน่อยอาเธอร์ที่ได้ยินน้องสาวจอมแก่นพูดมาแบบนั้นก็อยากจะไปเขกมังเงกให้สักทีละครับแต่ว่าสถานการณ์ในวันนี้มันก็เป็นวันที่ดีสำหรับพวกเขามากแต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะเดินเข้าไปในบ้านนั้นเทเซียก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปนะครับว่านี่อาเธอร์ความจริงฉันคิดว่าจะแวะเข้ามาทักทายพ่อและแม่ของนายเฉยๆแล้วก็จะรีบกลับไปที่โรงเรียนเลยเพราะงานสภานักเรียนได้สะสมเป็นกองแล้วแล้วฉันก็ต้องไปหาอาจารย์ซินเทียอีกแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะที่เชิญฉันน่ะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้รีบเข้ามาถามเทสเซียเลยล่ะครับว่านี่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเทสไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกเพราะฉันจะสวมกำไลข้อมือนี้เอาไว้ตลอดเลยล่ะแล้วอีกอย่างลิเลียกับสมาชิกของสภานักเรียนกำลังทำงานกันอยู่คนที่เป็นประธานนักเรียนอย่างฉันจะมามัวเที่ยวเล่นแบบนี้ไม่ได้นี่นาอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็เป็นห่วงเทสเซียเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าตอนนี้มานาของเทสเซียได้ถูกกดเอาไว้มันจึงทำให้อาเธอร์ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ที่จะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวเพราะอาเธอร์ได้สัญญากับท่านปู่วิเลียนเอาไว้แล้วว่าจะคอยปกป้องเทสเซียตลอดเวลาส่วนเทสเซียที่เห็นว่าอาเธอร์ได้ทำหน้าตาเป็นกังวลเพราะความเป็นห่วงตัวเองก็เลยได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นายก็ตามฉันไปแล้วแค่คืนเดียวเองอาเธอร์ฉันอยู่ได้สบายเลยล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับเทสเซียไปแล้วครับว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่าอย่าหักโหมมากเกินไปนะเพราะว่าแกนมานาของเธอยังไม่เสถียรส่วนทางด้านของแม่อาเธอร์ที่เห็นว่าเทสเซียจะขอตัวกลับไปก่อนก็ได้นำผ้าพันคอมาให้กับเทสเซียแล้วก็ได้บอกกับเทสเซียไปว่านี่เทสเซียฉันอยากให้เธออยู่ต่ออีกสักหน่อยนะแต่ถ้าเธอจะต้องไปจริงๆแล้วล่ะก็เอาเจ้าสิ่งนี้ไปด้วยสิเพราะว่าอากาศมันเย็นมากๆเลยล่ะเทสเซียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ขอบคุณแม่ของอาเธอร์ไปละครับพร้อมกับได้บอกลาทุกคนทันทีและแล้วปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งทุกคนที่ได้นานๆเจอกันครั้งก็ต่างสนุกสนานกันเป็นอย่างมากจนได้ดื่มกันเมาแป๋ขนาดจัสมินเองยังเมาจนพูดไม่รู้เรื่องเลยล่ะครับเฮเลนที่เห็นเช่นนั้นก็ได้เดินมาเก็บจัสมินกับแองเจล่าก่อนทันทีแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่านี่อาเธอร์เดี๋ยวเราออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยกันดีไหมซึ่งอาเธอร์ที่ได้เห็นบรรยากาศข้างในนี้แล้วก็ได้รีบบอกกับเฮเลนไปทันทีเลยล่ะครับว่าครับพวกเรารีบออกไปข้างนอกกันเถอะและพอทั้งสองคนได้ออกมาข้างนอกกันแล้วเฮเลนก็ได้ถามอาเธอร์ไปว่าจะว่าไปแล้วช่วงนี้แม่ของนายเป็นห่วงนายมากกว่าพ่อของนายอีกนะเนี่ยใช่แล้วล่ะครับดูเหมือนว่าช่วงนี้แม่แก่ขึ้นก็ยิ่งเป็นกังวลมากขึ้นด้วยนะครับเฮเลนที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับอาเธอร์ไปต่อล่ะครับว่าในภายภาคหน้านายจะได้งานสำคัญนะอาเธอร์นายควรที่จะต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้และนายก็จะรู้ว่านายควรที่จะสู้กับอะไรพออาเธอร์ได้ยินคำแนะนำจากเฮเลนแล้วก็ได้นึกถึงคำพูดของย่าลีเนียขึ้นมาเลยล่ะครับอาเธอร์จึงได้บอกกับเฮเลนไปแล้วครับว่า นี่คุณเฮเลนเองก็เริ่มเมาแล้วใช่ไหมล่ะครับเพราะปกติแล้วคุณไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรแบบนี้นี่ มันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละแต่มันก็คงอาจจะเป็นเพราะได้ยินเรื่องข่าวการค้นพบทวีปใหม่ด้วยล่ะฉันเลยดื่มเหล้ามากเกินไปโดยที่ไม่รู้ตัวน่ะแต่ยังไงก็เถอะฉันจะต้องเข้าไปข้างในแล้วล่ะเพราะถ้าฉันไม่เข้าไปแล้วแล้วก็พวกนั้นได้เผาบ้านนี้เป็นจุนแน่อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับเฮเลนไปแล้วครับว่าโอเคเดี๋ยวผมก็ตามเข้าไปแล้วล่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับและพอเอเลนได้เดินเข้าไปข้างในแล้วอาเธอร์ก็ได้นึกถึงคำพูดของเอเลนขึ้นมาแล้วครับว่ามันก็เป็นอย่างที่เฮเลนพูดมาเลยล่ะว่าท้ายที่สุดแล้วฉันกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรกันแน่เพราะฉันไม่รู้เลยว่าทำไมฉันถึงเกิดมาในโลกใบนี้อีกแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่อยากใช้ชีวิตที่ถูกใครบางคนควบคุมเหมือนหมากบนกระดานตัวหนึ่งเหมือนกันและอีกอย่างฉันก็อยากจะปกป้องรอยยิ้มที่มีความสุขของทุกคนที่ได้พบในชีวิตนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทพหรือใครก็ตามโชคชะตาของฉันฉันจะขอกำหนดมันเองและภาพก็ได้ตัดมาที่โรงเรียนไซรัสนะครับซึ่งตอนนี้ชายสวมหน้ากากก็ได้เตรียมแผนการพร้อมไว้หมดแล้วเขาจึงได้บอกกับสาวกของเขาไปแล้วครับว่าเอาล่ะตอนนี้ก็พร้อมหมดทุกอย่างแล้วถ้าอย่างนั้นก็เปิดฉากโจมตีได้และพอชายสวมหน้ากากได้สัญญาณการโจมตีพวกเหล่า monster มันก็ได้พวยพุ่งออกมาจากมิติกันอย่างไม่หยุดหย่อนเลยล่ะครับและการเปิดฉากโจมตีของชายสวมหน้ากากคนนี้พวกศาสตราจารย์และนักเรียนของโรงเรียนไซรัสจะสามารถหยุดการก่อจลาจลในครั้งนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย